วันนี้ยกยอด จันแดง จันแดงมิ้นด่าง ยอดเขาหลุดเขียวสองใบ อันนี้ยกไปแล้ว ยอดก็หลุดเขียวก็เลยต้องยกยอด ยกยอดที่จะเอาหน่อ อันนี้ยกยอดออกเฉยๆนะครับ ยกยอดออกแล้วก็ ให้เหลือใบไว้ เดี๋ยวหน่อเขาจะแทงมาข้างๆ แทงที่กาบใบ คว้าน คว้านให้ลึกหน่อยนะครับ ให้ลึก คว้านให้ลึก อย่าให้ยอดล้ม นี่คว้านลงไปอย่างนี้ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะแทงตาหน่อออกมาตามกาบใบ อันนี้เป็นใบที่เขาหลุดเขียวยอด ยอดเขาหลุดเขียวมาสองใบก็เลย ยกยอดออก แรกๆเขาก็มาดีไม่หลุด อันนี้ก็ด่าง นี่ก็ด่าง อันนี้เป็นจันแดงนะครับ จันแดงจะไม่เหมือนกับ บุตร จันแดงเขาจะ ใบเป็นรูปหัวใจเลย บุตรเขาจะใบกลมๆ อันนี้จันแดง จันแดงมิ้นด่าง นี่ใบเขาจะเป็นอย่างนี้ อันนี้จะทำการยกยอดไปเรียบร้อยแล้ว เหลือตอเขาไว้ เดี๋ยว หน่อเขาจะแทงมาตามกาบใบ เนี่ย อย่างนี้ ก็จะแทงมาตามกาบใบ ต้นแม่เขาจะให้ดูต้นแม่ อันนี้เป็นต้นแม่ อันนี้เขาด่าง จันแดง อันนี้เป็นจันแดงมิ้นด่าง ใบเขาจะเป็นรูปหัวใจ จะไม่เหมือนบุตร หลอดใหม่มา อันนี้จะให้ดูหลอดใหม่ สเตียมาเลยนะครับ อันนี้หลอดใหม่ ก้านเขาจะแดง ก้านเขาจะออกแดงแป๊ดเลย อันนี้เป็นจันแดง อันนี้ใบใหม่ เขาจะไม่เหมือนบุตรคนละอย่าง อันนี้เขาจะติดด่างมานิดเดียว ใบเขาจะรูปหัวใจเลยจันแดง นี่ใบเขาจะรูปหัวใจ บุตรเขาจะใบกลมแล้วงุ้มลงมา จันแดงนะครับ